บ่มี บ่มี
ซื้อน้ำบ่เอาเครื่องไว้ก่อน
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้กับพ่อกับสาวเข่งคือเก่าทางช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ ตอนนี้สาวเข่งก็มาอยู่ที่ตลาดแลงเซโนเนาะพี่น้องมากับสาวไก่เนาะ สาวไก่เพิ่นชวนสาวเข่งให้พาเพิ่นมาตลาดแลงเพิ่นมีหมู่เนาะพี่น้องส่วนโตสาวเข่งก็บ่ได้ซื้ออีหยังดอกพี่น้อง มื้อนี้สาวไก่เพิ่นสิซื้ออันซี้นดาดเมือสู่ครอบครัวเพิ่นกินเนาะพี่น้อง
เอาใหม่ หอยแครงหอย
หอยแครงบ่เอ้ยหอยแครงเนาะ <laughs> บ่แม่นซี้นดาดเนาะเพิ่นสิซื้อหอยแครงเนาะพี่น้อง ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อ ตอนนี้สาวไก่ก็ย่างนำทางเนาะจักเพิ่นสิซื้อหยังมากินเพิ่นว่าหอยแครงเนาะพี่น้อง อยาก มันขนมทอดเนาะ ได้หานี่อาหารทะเล ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องสาวเข่งจักสิซื้อหยังมากินเนาะ ตลาดแลง
โล110,000แซ่บ หอยป้ามื้อนี้ไผกระถามค่ะบ่มี ถามมึงเด้อล่ะเด้อเดี๋ยวปลาหมึก
มีหยังน้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะ เท่าไหร่นะ
10,000
โลเท่าไหร่นี่
อันนี้โล110,000
โล110,000หรือว่าโลเป็นเงินบาทเท่านั้นนะ200เท่าไหร่บ่ฮอดนะ
เออประมาณ
ฮอดแล้วเนาะเออ200
บาท
ประมาณนั้นเนาะแพงอะไร คันกินหมูกระทะนี่หมูสไลด์เนาะพี่น้อง แบบเฮาบ่ต้องหั่นหมูให้มันยากเนาะ จักสาวไก่เพิ่นสิซื้อกินหยังเนาะเพิ่นอยากได้หอยเพิ่นว่า ไปเรื่อยๆเนาะ พาเพิ่นมาซื่อๆดอกพี่น้องสาวเข่งก็บ่ได้ซื้อหยังเนาะ กบ ปลาอิหยังคือใหญ่แท้นี่ ผักสดเนาะงามๆเลย หมากบัว อันนี้หัวหอย กบ อันนี้ก็ขายปูขายปลาเนาะ จักสาวไก่เพิ่นสิซื้ออิหยัง จัก อุ้ยก็ข้าวปุ้นน่ะเด้
ก็คือเจ้าคันแหละบ่เดี๋ยวนี้
หวายเนาะ คือสิเป็นกองละ5ละ10พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เห็ดนางฟ้า โคตรงาม อันนี้ก็จะเป็นไก่เนาะมีแต่ไก่เป็ดเนาะพี่น้องมีไก่กับเป็ดเนาะ อันนี้ ซีนหมูซีนงัวเนาะ ซีนแห้งซีนแห้งอัน หรือว่าซีนหลอดเนาะมีงัวกับหมูเนาะพี่น้อง เห็น ยังบ่ได้ยังเลยเนาะอันนี้ <laughs> เพิ่นอยากได้หอย หอยแบบ อยากได้หอยแครงหรือหอยคางเนาะ บ่ฮู้นำเพิ่นคือกัน <laughs> สุดตลาดเลยเด้อค่ะ <laughs>
บ่มีหอย แล้วหูได้ละพิษ แล้วหูได้ละพิษ
แล้วก็สิเป็นโซนเสื้อผ้าเนาะ
เบิดหนาวจบ
หึ
ไปหาซื้อซีนแล้วบัดนี้
สิ้นอีหยัง
ซีนหมูแล้วเฮ็ดชิ้นดาดเอาเลย
เอาก็หมูสไลด์ฮะตัวมันเป็นสามชั้นนะ
คงเท่าใด
บ่ฮู้7-80พู้นมั้ง ไปเบิ่งก็มันก็หลายอยู่
นี่ใช่บ่
อันเก่า <laughs> ลบไปอันเก่าอีกแล้ว ตอนแรกเพิ่นว่าสิเฮ็ดแบบพันหอยบ่ แต่ว่าหาหอยบ่เห็นเนาะแบบว่าบ่มีนะพี่น้องบ่มีหอยเนาะ เพิ่นก็เลยสิมาซื้ออันหมูสไลด์เนาะ
ดาวตัวใดถามโลดถามก็ได้บ่เป็นหยัง80เนื้อสามชั้นนะ
ได้แบบนี้
ทงละกิโลนะพี่
แล้วแต่เราแนะนำ <laughs>
ตัวนี้หาแซ่บมันสะดวกเขาเอง
จะเป็นซีนบ่ น้ำแจ่วซีฟู้ดเนาะ
เอามาใส่ถุงให้น้องในสามชั้นอ่ะ ให้เจ้า75ก็ได้เด้อคำเด้อ ไปจากสิวันเนี่ยแล้วก็มาซื้อ เฮาเอาแล้วเอาไปเลย
หลายใจแท้เนาะ <laughs>
ได้ยังบ่ ได้ยัง
แบบนี้กับแบบนี้จะได้แซ่บเฮ้ย มันสิมีแบบหนึ่งกับแบบบ่แซ่บ มันสิมีแบบหนึ่งแบบบ่แซ่บนะ แต่อันนี้ค่ะบ่ แล้วแต่ก็เอาตัวนี้บ่เอาตัวนั้น <laughs> บ่มันสิมีตัวหนึ่งบ่แซ่บเด้แบบแต่บ่ฮู้ว่าแบบใด
ขันบ่เต็ม มือกูนี่สัดเจนเอาบ่สัดเจนจะขายผักอะไร
เออลูกชิ้นเนาะ
จากปีเนาะตลาดก็เดี๋ยวเบิดเป็นแสนแล้วย้อมโลด
เออหน้าจมแล้ว <laughs> บายบายนำทาง
มีไม่ถูกบ่อยู่เฮือน
ใจเย็น มี
บ่ซื้อได้สะ
เออ ซื้อน้ำเฮา
เอาอย่างบ่ไปซีนหมูเนาะ
อืม วุ้นเส้น
มีทงหนึ่งจะพออยู่บ่
จักเลย
คนหลาย
คันสิ้นก็เอาสิ้นสิ้นบ่หลายก็เอาเน้นพวกผัก <laughs> ทงเท่าไหร่นะ ทง 8,000 เลยเนาะพี่น้องแต่ก่อน 5,000 เนาะ
เจ้าอย่าอายว่าที่ใช้เสียเลย กลับมาเลย กลับมายึดครองตำแหน่ง
เดี๋ยวออกไปสะเข่งสิซื้อขนมเนาะพี่น้องเมื่อฝากยายเนาะ ตอนนี้ก็สิไปซื้อซีนหมูเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ซื้อซีนหมูแล้วก็ซื้อแจ่วซีนดาดเนาะหรือว่าหมูกระทะนั่นเองพี่น้อง แต่ว่าแจ่วอยู่ลาวนี่มันสิเป็นแจ่วถั่วดินเนาะ เฮ้ยคอน้ำมันเลยเด้อ ฮะ เอาแบบซีนมันล้วนๆหน่อยวะ หรือว่าคายจะติดหนังมาพูดได้พู ขึ้นอีกแล้วเนาะแต่เก่า65ขึ้นเลยๆพี่น้องคองก็ได้เนาะ
เดินเลยนะ มันหมูนี่ขึ้นไปเดินเลยนะ โลเด้ แต่ว่าเป็นโลขายเป็นโล
ปลาบ่ได้หิวซอยได้เลยเบิดเท่าใดเลย <laughs> มื้อนี้เพิ่นสิเลี้ยงครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นแจ่วซินดาดจ้านี่ มันสิมีธงอันนี้ประมาณ20บ่ ถามเขา บา15
เจ้าของ
ถามเขาโลดนี่ ธงละ20 13
แต่ที่ดาก็แพงสิ
แบบเป็นขวดก็แพงคือกันวันนี้ก็แพง <laughs> มีแต่แนวแพงๆซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไป หล่อไปทางนี้ก็ได้นี่หาซื้อผัก สเก่งสรุปยังบ่ได้ได้หยังเนาะ <laughs> สิซื้อหยังเด้มากินเนาะพี่น้อง ยายเพิ่นบ่ได้ฮู้ว่าเซาเข่งสิมาเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้บอกว่าให้ซื้ออิหยังมากิน ได้หอยกัน <laughs> ได้หอย
นึกว่า
เออ
หอยแล้วบางทีไปส่งมือ
<laughs> เว้ยไข่แหละอันเองเตะกินต้มไข่แล้วเขาสิเอาน้ำเจ้า ไปเหยียบหยังสิ ไปพี เนาะ โลละ20ผู้จักนี่ก็
โลละใดนี่ โลสาวเลยลูก
โลละ20,000ผู้พี่น้องป๊าด ประมาณ40 บาทเนาะโลหนึ่ง
โคมสามปัญหา ผักบัวราคาบ่มี
ไปเบิ่งหันดิ
โลกำหนึ่งบ่20,000น้ำ
เพิ่นกำลังซื้อผักเนาะ
25
ไปต่อไปต่อ หมักบวบกองก็ได้ดิซื้อไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ ปลาร้าของเด็ดของลาว
บานจักมันสิบานในสิได้ อยากเลือกออก
กระปูขายอะ หอยอย่างพี่น้องหอยเบื่อบ่เนี่ย ปลานิลโลเท่าไหร่นะ เออเอาตัวหนึ่ง โอเคกับสุดท้ายกับวิตปลานิลเนาะพี่น้อง
เอาเลยบ่นะ45ก็ได้โลครึ่ง
เอาประมาณ30 35นี่ก็ได้45บ่
30 30
40มีแต่40บ่ <laughs> ซื้อมาต้มเนาะพี่น้องสู่น้องๆกิน
40
40,000พี่น้องโตกะ ประมาณนี้เนาะเกือบฮอด100 บาทเนาะโลหนึ่ง ตอนนี้สุเข่งก็ซื้อปลาแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องได้ปลาตัวหนึ่งเนาะมาสู่ยายสู่น้องกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปต่อเนาะ ไม่เอาหรือ มัดละ5,000หนึ่งได้ เพิ่นก็ซื้อผักอยู่เนาะพี่น้องตลาดก็คนก็ หลายอยู่เนาะ
อ้าวบ่ลำพาบ่ใส่ก็ได้เนาะ
เอาละแม่ มัดละ5ติ เอามัดเดียว เบิดเลยละว่าบัดเนี้ย <laughs> เออ เพิ่นก็สิไปซื้อแจ่วเนาะ
เอายังล่ะ บัว
สลี
ซื้อแล้ว
เสร็จแล้วเอาแล้ว
อย่างเดียวเนาะ
เท่าไรอันนี้ 10 20 20,000 ພຸ້ນເນາະ.
ทอนใน 25
ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งกับสาวไกก็สิพากันเมือแล้วเนาะ กะโอเคเด้อ สำหรับคลิปนี้กะสิขอจบพຽງส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อๆ ไปแน่เด้อพี่น้อง ที่สำคัญกะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ สบายดีเด้อ